ครับสวัสดีครับวันนี้เรามาตอบข้อสงสัยนะครับแล้วก็อธิบายเรื่องราวการเลี้ยงไก่แจ้นะครับแบบง่ายๆนะครับก็คือว่าง่ายตรงไหน <laughs> ง่ายตรงไหนก็คือว่ากรงอ่ะมันเป็นช่องอย่างนี้ใช่ไหมครับเราก็ถ้าเกิดว่าเราพื้นเราเป็นสมาร์ทบอร์ดเนี่ยนะครับต่อเนื่องจากกรงที่ผมเคยลงทำไว้ใน YouTube นะครับถ้าเราเป็นพื้นสมาร์ทบอร์ดเนี่ยการเก็บการทำความสะอาดก็จะง่ายก็คือต้องมีเกียร์ แล้วก็ปาดไปอย่างเงี้ยนะครับ เสร็จแล้วนะครับเนี่ยคือพื้นที่สะอาดนะครับส่วนพวกมูลมูลไก่พวกนี้เราก็ไปทำขี้ไก่ ขี้ไก่นะครับพวกนี้ไปหมักกับใบไม้นะครับทำเป็นแบบปุ๋ยหมักแบบไม่กลับกองสูตรของแม่โจ้นะครับ ลองหา search ดูนะครับปุ๋ยแบบไม่กลับกองของแม่โจ้นะครับจะมีวิธีการทำปุ๋ยอยู่นะครับแบบง่ายๆใช้แค่ใบไม้ ขี้ไก่อ่าขี้มูลสัตว์ต่างๆแล้วก็ หญ้าแค่นั้นเองนะครับแล้วในกรงควรจะมีอะไรบ้างก็คือจะมีทรายใหม่นะครับทรายใหม่ที่เราเทเข้าไปเนี่ยทรายพวกนี้แนะนำให้ตากแดดก่อนตากแดดทำความสะอาดผมจะมีเป็นถังเลยนะครับ ผมจะมีเป็นถังเก็บไว้เลยนะครับเนี่ยคือทรายที่เราตากแดดแล้วเราก็จะเติมเรื่อยๆสะอาดนี่คือทรายสะอาดทรายก่อสร้างทั่วๆไปนะครับแต่ว่าตากแดดทั้งสองแดดนะครับพวกนี้จะเหมือนกับฆ่าเชื้อไปในตัวแล้วก็ไก่เขาจะกินด้วยนะครับกินช่วยในการย่อยในการขับถ่ายของไก่ด้วยนะครับนี่คือทรายสะอาดนะครับที่เราจะเปลี่ยนออกโดยการอาจจะล่อนออกนะครับมีตะแกรงขนมจีนตะแกรงพลาสติกเนี้ยนะครับล่อนออกแต่ถ้าเกิดมันเยอะๆจะเปลี่ยนเลยก็ได้ก็ตักออกแล้วก็เปลี่ยนเลยนะครับมีน้ำให้เขานะครับน้ำกระปุกน้ำเนี่ยนะมาให้เป็นกระปุกใหญ่นะครับเพราะว่าอยู่ได้หลายวันนะครับทำความสะอาดก็โดยการคว่ำทิ้ง เอาน้ำน้ำที่สกปรกตรงข้างๆเนี่ยทิ้งคว่ำทิ้งไปนะครับน้ำใหม่ก็จะออกมาในกระปุกใช่ไหมครับเนี่ยอาจจะอยู่ได้ประมาณสักสามวันถึงห้าวันถ้าสกปรกมากก็เอามาล้างทำความสะอาดนะครับ กระปุกข้าว กระปุกข้าวเนี่ยแนะนำให้เป็นกระปุกดินเผาจะเป็นกระปุกอะไรก็ได้นะครับพลาสติกพลาสติกก็ได้แต่ว่าถ้าดินเผาเนี่ยไก่จะคุ้ยเขี่ยแล้วก็มีการขูดกับปากกับปลายปากเขาด้วยนะครับไก่ก็จะคุ้ยเขี่ยอาหาร แนะนำให้เป็นอาหารเม็ดนะครับ แนะนำเลยว่าเป็นอาหารเม็ดจะดีที่สุดนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าอาหารเม็ดพวกนี้ นะครับมันจะมีความ ทำความสะอาดง่ายเก็บได้หลายวันนะครับ สองสามวันถ้าเกิดเป็นอาหารสดเป็นข้าวสุกเป็นอะไรก็อาจจะมีแฉะใช่ไหมครับนี่ถ้าเป็นอาหารแบบนี้เนี่ยมันก็จะทำความสะอาดง่ายก็คืออยู่ในกระปุกอย่างนี้เลย เวลาไก่คุ้ยเขี่ยถ้ามีอึมีอะไรก็เอาออกนะครับทิ้งทำความสะอาดนี่ก็เป็นอาหารไก่ชนทั่วๆไปนะครับถ้าเป็นไก่รุ่นทั่วๆไปนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นไก่ไข่ ตัวเมียเริ่มไข่แล้วก็เปลี่ยนอาหารตามรุ่นตามเบอร์ได้เลยนะครับนี่คืออาหารไก่สำเร็จรูปนะครับมีน้ำมีข้าวนะครับเพียงพอแล้วครับสำหรับไก่ สามถึงห้าตัวนะครับ อย่างช่องนี้จะลึกแปดสิบเซนทำงานไม่ค่อยสะดวกเพราะมันลึกไปหน่อย ถ้าหกสิบคูณหกสิบเนี่ยจะเลือจะล้วงสบายเลยนะครับ ไม่ไม่สุดมือนะครับ อาจจะมีคอนเกาะให้เขาเกี่ยวเกี่ยวเล่นนะครับ ให้เขากระโดดขึ้นกระโดดลงเพราะไก่เนี่ยเขาจะชอบเกาะบนคอนนะครับ แล้วก็ขี้ตามแนวคอนเก็บง่ายทำความสะอาดง่ายนะครับอย่างกรงนี้ก็ใช้เวลาไม่เกิน หนึ่งนาทีก็เก็บหมดแล้วนะครับ ปาดปาดปาดแล้วก็ตักออก ปาดปาดปาดแล้วก็ตักออกเองนะครับ ก็ถือว่าทำงานง่ายสะดวกนะครับ อันนี้ก็เป็นเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆนะครับ ที่เราใช้ทำอยู่แล้วเราก็เอาไปปรับใช้กับ ไก่ของเพื่อนๆนะครับ ด้วยความปรารถนาดีจากไก่แจ้ด่านเกวียนนะครับ สวัสดีครับ